สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ 8 มกราคม 2569 นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับเพิ่มขึ้นรวมอยู่ที่ 200 บาท ส่วนราคาทองเช้านี้มีการปรับลดลงค่ะ ก่อนที่จะไปดูยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา 9:37 น.ครั้งที่ 3 ราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกที่ 65,900 บาท รับซื้อที่ 65,800 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5 นะคะ ขายออกอยู่ที่ 66,700 บาท รับซื้อที่ 64,490 บาท 64 สตางค์ และราคาทองเช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ 150 บาทค่ะ ส่วน spot gold เช้านี้มีการปรับลดลงนะคะ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากการแข็งค่าของเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐ spot gold ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 4444.155 ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 4443.145 เช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ 0.30% ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 31.366 เช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อเลยนะคะ ก็จะมีราคาทองครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง แล้วก็ 1 บาทค่ะ และราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จของแต่ละร้านจะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ
ซึ่งขึ้นอยู่กับลายและก็น้ำหนักของทองค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูราคาทองฮั่วเซ่งเฮง แม่ทองใบ แม่ทองสุก และออโรรากันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ .com ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ